อันนี้ไอ้รองเท้าครับ ก็ ขายเสื้อผ้า พิเศษราคา50 บาทครับ อันนี้เสื้อผ้าครับ เป็นสินค้าราคาพิเศษ50 บาทครับ วันที่ 9 ถึงวันที่ 13 เมษายนครับ 5 วัน 5 คืนครับ อันนี้เสื้อขาว เสื้อสีฟ้า แล้วก็เสื้อขาวครับ อันนี้ไอ้ขายรองเท้าครับ อันนี้ถุงเท้าครับ อันนี้ผ้าเช็ดตัว นี่คือไอ้ ปูนี่ปูที่นอนครับ มันมันครับ อันนี้กางเกงยืดครับ อันนี้กางเกง ราคา110 บาทครับ อันนี้กางเกง สั้นครับ ก็ ทางซื้อเลยครับ ราคาพิเศษ50 บาทครับ อันนี้คิดเงินครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมเดินทางกลับบ้านครับ วันนี้เดินเช้าเลยครับ ผมนั่งขบวนรถเร็วที่ 111 กลางเทพมาเดวัดดินชัยครับ ก็ผมก็ลงบางหน้าครับ แต่ต้องยืนครับ แต่ที่นั่งเต็มหมดแล้วครับ อันนี้เก่งสั้นครับ นาทีของทำร้านราคา เดียว50 บาทครับ
ทุกตัวครับนะ50 บาทเท่านั้นครับนะ ที่นี่ที่เดียวที่นี่ที่เดียวนะครับ
อันนี้เก่ง
50 บาทครับ50 บาทนะครับ
สั้นๆครับของผู้หญิง
บัตรขอโทษครับบัตรขอโทษครับนะทุกชิ้นทุกตัวครับ50 บาทครับนะ เสื้อยืดเสื้อเชิ้ตครับจากราคาตัว 200 300วันนี้ก็ขายเพียงตัวละ50
นี่กางเกง ขายาวครับ
บาทครับรองเท้าสุขภาพ50 บาทครับนะทุกชิ้นทุกอย่างทุกตัวครับนะ50
ก็
บาทเท่านั้นครับนะ
ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ
ที่นี่ที่เดียวที่นี่ที่เดียวนะครับ
ก็เดินทาง
50 บาทครับ 50 บาทนะครับ
กลับบ้านครับ ที่เดินทางนั่งขบวน
ตัวครับ50 บาทครับนะ
รถพิเศษ
เสื้อยืดเสื้อเชิ้ตครับจากราคาตัว200
รถเสริม
300วันนี้ก็ขาย
พิเศษช่วยโดยสารครับ
สุขภาพตัว 180 190วันนี้
ก็ วันนี้ครับ
50 บาทครับนะ ผ้าขนหนูก็50 บาทครับนะ
อันนี้เสื้อการ์ตูนมีได้แบบครับ
ทุกอย่างทุกตัวครับนะ50 บาทเท่านั้นครับนะ
มีเสื้อการ์ตูนด้วย
ที่นี่ที่เดียวที่นี่ที่เดียวนะครับ50 บาทครับ50 บาทนะครับ
มีเสื้อของผู้หญิง
ตัดก่อนชนครับตัดก่อนชนครับนะทุกชิ้นทุกตัวครับ50 บาทครับนะ
นี่เสื้อขยี้
เยอะครับจากราคาตัว200
นายครับ
300วันนี้ก็ขายเพียงตัวละ50 บาทครับรองเท้าสุขภาพตัว180
เสื้อกีฬาหน่อยครับ ก็
วันนี้ครับ
นี้เดินทาง
50 บาทครับนะ
กลับบ้านทั้งหมดครับ ก็ นั่ง รถไฟหรือนั่ง รถทัวร์ครับ ก็เดินทางเยอะครับ ก็ที่เดินทางช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ อันนี้เสื้อลายอะไรครับ ก็พรุ่งนี้ผมเดินทางกลับบ้านครับผมนั่งขบวนรถเร็วที่111ครับ แต่วันนี้ผมอะไรนั่งขบวนรถพิเศษ โดยสาร ที่955ครับ ผมนั่งขบวน รถเร็วที่111ครับ ก็ขบวนรถเร็วด่วนพิเศษช่วยโดยสาร ที่955ไว้คราวหน้าให้ครับ หรือปีใหม่หรือสงกรานต์เลยครับ ปีนี้ผมอะไรขึ้นขบวนรถเร็วด่วนพิเศษช่วยโดยสารที่955ผมนั่งขบวนรถเร็วที่111อีกครั้งครับ แต่จองหมดแล้วครับ มีจองอยู่ ก็ไปบางนาหาแวะหาเพื่อนไปครับ ถ้ากลับใน นั่งขบวนรถธรรมดา ของที่ดีเซลรางที่402ครับ บางนาระลงแสงครับ อันนี้ถุงผ้าครับ ราคา10 บาท นี่ราคาสินค้าครับ 2025อันนี้ที่รดน้ำส่งพระครับแต่เลิกแล้วครับ ผมมาไม่ทันครับ เดี๋ยวผมกลับมา บ้านนอกก่อน ผมนะกลับมาวันที่14ครับ ผมนั่งขบวนรถ เร็วที่108ครับ ไป กลับมาวันที่14ครับ เดี๋ยวขอแห่หนังก่อนครับ โดยช่อง สถานี BTS สะพานตากสินกับ วุฒิศรีสะอาดครับ ก็ผมมาไล่ไทย รถไฟฟ้า BTS ที่สถานีสะพานตากสินครับ ก็วัน ผมไทย รถไฟฟ้า BTS มั่งครับเดินนั่ง เดินไทย รถไฟกปภครับเดินรถไฟฟ้า สาย สีแดง รถไฟฟ้าสาย สีน้ำ สายสีเหลือง รถไฟฟ้าสาย สีน้ำพู ก็แล้วก็รถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินครับ แล้วก็รถไฟฟ้าสาย
ที่นี่ที่เดียวที่นี่ที่เดียวนะครับ
สีม่วงครับ
50บาทครับ50 บาทนะครับ
เดี๋ยวขอแค่นั้นก่อนครับ ดูช่อง
ต่ำกว่าทุนครับต่ำกว่าทุนครับนะทุกชิ้นทุกตัวครับ 50 บาทครับนะ
กดช่องผม ช่อง สถานี
เสื้อยืดเสื้อเชิ้ตครับจากราคาตัว 200 300 วันนี้ก็ขายเพียงตัวละ50 บาทครับรองเท้าสุขภาพคู่ละ180
BTS สะพานตากสินกับวุฒิศรีสะอาดติดตามด้วยครับ